มาแล้ว บรรยากาศกองถ่าย MV มื้อนี้พี่น้องมีฉากสวยงาม นู่นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะพี่น้องค่ะ มากันแบบหัวฟูเลย เพราะว่า สปอนเซอร์เขาคือไบโอทรีทเมนต์ผมค่ะพี่น้อง
ชิมิชิมิมานั่งหล่อๆดีใจฉันแค่มา มันเขินนะเธอมันเขินนะเธองงงิง นั่งมองตาของใจเรื่องไรคะเรื่องไรคะโอ้
เห็นดีแท้ เห็นดีเห็นดีแต่ว่า
หัวก็ยอง
ปอมแปมมันไม่ได้ทำอะไรนะตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย
ใช่นี่คือแตกต่างจากตัวจริงมาก
อันนี้คือของจริงนั่นนี่
ของจริง อาบน้ำมาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ตัวเองก็ว่าไปเขา ฉีกลุก
มันเหมือนเดิมทุกวันเลยอะทุกวันก็แบบนี้แหละ
ลุกสบายใช่ไหม วิ่งไปเยี่ยผมเหงาแม่
จะได้ไปตีโปงด้วยน่ะ เดี๋ยว
ว่าจะอุ้ยอาบน้ำสออาบน้ำบ่
เล่นน้ำค่ะ
เล่นน้ำ
เขาลงไหนเลยพ่อปฏิ
ได้
แบบเห็น
เขาลง
แสดง
เขาถ่ายเขาลง
อ๋อเหรอ
ก็บอสเปิดไงเขาลงแล้วเขาลงมา
แล้วที่เขาแสดงเราก็ลงได้เลยบอก มันเป็นโฆษณาไหม
ได้
อ๋อ โอเค
เขาเราแค่นี้ส่วนเดียวเราไม่
เออหัวกระตือนมาบ่หูเรื่องน้ำมู
แล้วก็เขาสิไปเซตอาบน้ำป่ะนี่ ครับผมสวย
ไปเส้นสีตีโป้ง
คือแดดร้อนจังเลย
สวัสดีค่ะ
แล้วมันไปเซตแอนเฮ็ดผมแล้วก็เลยแบบกินก้อนไปเลย
เอามากินนี่ไหมล่ะ
เป็นเมื่อนี้รับบทเป็นนางอย่าง
จะเป็นยังค่ะเดี๋ยว
เป็นตอนอาบน้ำแล้วหรือตอนบ่อาบน้ำ
แล้วดูต้องไปอันนั่นไปยืนห้องประชุม
เออไปแต่งเตรียมหน้าเตรียม
ค่ะ
แต่งตัว สีใส่สุดนี่บอกโอ้ยบอกเสือยืดอย่างอื่นมาเนาะมันแต่สิวัดสิวัดดนครับ
เพื่อไปวะ
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวตามไปถ่ายบรรยากาศเอาจากคลิปหนึ่งกัน
แม่มีหวีป่ะแม่แอน
มาถ่ายบรรยากาศให้ดูมา
ที่ไปไหนเนาะไปที่นี่
แดดฮ้อนห่อนพี่น้อง
ไปจากโมงนี่ ที่โมงแรงกันบ่ สอบชั่วโมงเดียวสิบ่ทันอยู่บ่ สอบชั่วโมงเดียวสิบ่ได้อยู่บ่
พี่สาวจะไปเบิดเลยรับเชิญ
อย่างเดียวบ่ทัน บ่จำง่ายปานนั้น
เขาสีนางไปท่านไหนจ้ะ
บรรยากาศพี่น้อง นักแสดงของเราและทีมงานของเรา มีนักแสดงอีกอยู่ด้วยพี่น้อง เพราะแต่ว่าเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องประชุมส่วนหนึ่งนะคะ ศิลปินของเขามีหลายกว่านี้เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง นะคะ ตอนนี้ออกมาถ่ายฉากนี้ก็จะมีนักแสดง สี่คน นะคะ น้องอันใหม่ น้องหมิว พี่ป๋อมแปม พี่น้ำหวาน พี่เบนขั้นแขวแล้วล่ะ <laughs> ยองหัว
โอเคครับอย่าลืมนะครับวันที่19 20นะครับผม ที่19ก็ผม
เอออย่างนี้ มองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นจอ นี่นะคะเบื้องหลังกองถ่าย
มีหมองเสียบปะล่ะ
ไก่ฮอนมือแล้วพี่น้องคะวันที่19 20เฮามี วันที่19นะคะ เป็นงานกินข้าวฟังลำสัมผัสศิลปิน จัดอยู่อาณาจักรสาวน้อยเฮาค่ะพี่น้องคะ มีวันที่ 20 เปิดฤดูกาลนะคะ จะเป็นงานคนละรูปแบบ จะเป็นงานคนละแบบกัน วันที่ 20ก็มาเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ จัดที่สนามกีฬากลาง บ้านแพงค่ะพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเฮาเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มปิดทักไปได้เลยที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะพี่น้อง ซื้อบัตรแยก1วันก็ได้หรือจะ2วันก็ดีค่ะพี่น้องคุ้มค่า234 บาท ดูได้2วัน คุ้มๆ
ก็คนนึงหวีก็ได้อีกคนนึงก็ดูสภาพผมเพื่อนก็ได้นะ
น้ำมันดี น้ำมันดีเป็นของเพื่อน
ทีมงานทางจากน้ำเพชร MV Studio นะคะถูกสาวหน่อยเขาใส่บริการกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ กับทีมงาน น้ำเพชร กำลังรีบเดี๋ยวถ่ายฉากหวีผม ร้อนค่ะพี่น้องตากแดด
ไปดูพร้อมกันพร้อมกัน
ให้เพื่อนหวีใครจะหวีให้ใคร
หนูจะหวีให้น้ำหวาน หนูมีน้ำหวานเสร็จสมมติ
พอเราหวีมันจะติดแล้วก็ นะครับแล้วก็
หรือว่าให้น้ำหวานหวีให้หนูเป็นว่าน้ำหวานหวีฝั่งนี้หนูจะเออเออเออ
ได้หมดเลย
แล้วกูจะแบบปั้นสีวีเอง
แล้วเราค่อย
แต่หนูก็วีมาวีวี
แล้วเราค่อยถามกันทำไมผมพวกเราเป็นอย่างนี้บ้างอย่างนี้ เดี๋ยวถามเสียงแอนเข้ามา โอเคครับดูแสงครับ รับที่แคบก่อนก็ได้เอาแค่ของสองคนสองสาม
ผู้นำแฟชั่นมา สุดยอดเลย
ไม่คือแต่หัวหยอก
เออคือยังวะ
ทำให้ได้อยู่
เพิ่นมาให้ถ่ายได้ถามเพิ่นเมื่อกี้อันพอบานแท้เรามาถ่ายอยู่กับแม่ตุ๋ย แล้วเขาลงไปหลายแล้วเด้ว่าฉันก็เลย สำบายใจถ่าย
เพราะว่าคนนี้จะต้องเล่นกับคนนี้อยู่ มันก็แยกสอง
พี่น้ำเพชรนะคะ สวัสดีครับเตง มาแล้วผู้จัดการเราอุ้ยนี่นางเอก MV เอ้ยน่าสวยมากวันนี้ makeup โดย
ยังกอบป๊อปเมคอัพค่ะ
เออป๊อปเมคอัพเออสวยสวย
เตรียมตาแห้ง
เขาห้อมเขาห้อมเขาห้อมมันฮ้อน
เมื่อนี้แดดฮ้อนเนาะ
ที่สุดนี่แหละมันหูเอาเหตุงานกลางแจกมันทางแดด เออพี่เราโอ้ยป๋อมแปมเก่งค่ะคนคิดบทคำบอกจังสี่จังสันเพิ่น ประสบการณ์เพิ่นนางเอกดาราเด้นี่ป๋อมแปมไทย MV เก่งค่ะเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เดี๋ยวถ่ายคลิปหน้ามาให้ดูบรรยากาศกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีจ้า